สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ เราอยู่กับเกม Empire of the ใต้ดินหรือว่าสงครามมดของเราเองสำหรับสมรภูมิในวันนี้เราก็จะไปจัดกันที่ Arcade Extra Level และ Tug of War 2 ระดับความยากง่ายอยู่ที่ระดับยากครับสำหรับโหมดนี้คร่าวๆก็คือ เราครับจะได้รับบทบาทเป็นมดสีแดงศัตรูเราจะเป็นมดสีเหลือง ก็ต้องวางไข่และให้กำเนิดประชากรมดอย่างต่อเนื่อง เพื่อมาห้ามหันฝั่งตรงข้ามมันเองนะฮะฝ่ายใดมีมดน้อยกว่าหรือว่าอ่อนแอกว่าก็จะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ ไม่สามารถปกป้องราชินีได้ ราชินีตาย game over ก็คือจบเลยนะครับ เอาละนี่คือคร่าวๆนะ ในเกมจะมีอะไรมากกว่านี้หรือเปล่านะครับ เราก็ไปจัดกันเลย let's go เอาละคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราได้เข้าสู่สมรภูมิกันแล้ว สังเกตทางด้านขวามือบนครับ เกมได้แจ้งไว้ว่าอีก 20 กว่าวิจะมีไข่เกิด แล้วก็เรามีอาหารเข้า 35 ศัตรูมีอาหารเข้า 42 เกมเพิ่งเริ่มทำไมมีอาหารมากกว่าเราเนี่ยงงเลย เอาละเดี๋ยวขอสร้างมดก่อนก่อนจะมีไข่มา เอาเป็นมดอะไรดี คิดไม่ออกบอกคันไฟก็แล้วกัน 1 2 ใช้อาหารสร้าง 40 ครับ เราเหลือ 20 สร้างต่อไม่ได้แล้ว อะไรกันครับเนี่ย โอเค งั้นก็เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าเราสามารถสร้างมดสายพันธุ์ไหนได้บ้าง จะมี 8 สายพันธุ์ครับ สายพันธุ์แรกอันนี้จะเป็นมดยิงสารพิษออกจากก้น Wood Ant Butthai สายพันธุ์2เนี่ยก็จะเป็นพวกมดตัดใบไม้ตัวใหญ่สายแท้งเลยครับ สายพันธุ์3ก็คันไฟที่เราเพิ่งสร้างไป สายพันธุ์4อันนี้มดทาสตัวใหญ่กัดเจ็บด้วย ส่วนตัวที่ 5 จะเป็นการกับดักไอหมอนี่นะ เวลามันกัดทีเนี่ยด้วยความที่แรงกัดมันเยอะมากอะ่ะ มันกัดจนตัวมันกระเด็นแล้วก็ปลิวเลย และเรานี่ถ้าไม่ตายก็สาหัสเลยนะครับ ส่วนตัวที่ 6 ของเราครับ ตัวที่ 6 มันจะเป็นพวกมดหัวค้อนแต่เป็นชั้นทหารธรรมดา ตัวที่ 7 นี่แหละปัญหาเลย ตัวเนี้ยมันหัวโตมาก แล้วเวลาหัวมันโตใช่ไหมมันเอาหัวโขกพื้นหม่งมดได้ เวลามันหม่งขึ้นไปเนี่ย สถานะมึนเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ แล้วก็ เวียนหัวเลยนะทำอะไรต่อมาได้ก็รอความตายอย่างเดียวไป และส่วนตัวที่ 8 ก็จะเป็นมดดำตรงหน้าเรานี่แหละครับศัตรูสร้างมดดำมาสู้กับมดแดงว่ะ เรามดแดงเราแรงฤทธิ์กว่านะครับ แล้วก็สาบ ตาย เราตายเนี่ย แต่ตรงกลางนี้คือจุดตัดสินนะครับ เขาบอกว่าถ้าเราสามารถยึดกลางได้จะได้โบนัสทรัพยากรเพิ่ม แต่กลับกัน ถ้าศัตรูยึดได้มันก็ได้เพิ่มเช่นกันครับ มันเน้นจำนวนสู้กับคุณภาพอะ โอ้โห แต่ผมว่าเราไหวนะระยะยาวเราไหว ผมมีอาหารเพิ่มสัก100เนี่ย ผมจะไปสร้างมดเพิ่ม ขอขึ้นมาแล้วฮะปึ๊บปึ๊บแล้วก็ปึ๊บได้มา3ตัวครับผ่านมาชั่วครู่ครับ ตอนนี้สเกลสงครามเริ่มจะใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ ฝ่ายศัตรูเนี่ยมีมดมากมายมหาศาล โดยเฉพาะมดดำเนี่ย มันไม่สร้างสายพันธุ์อื่นเลยครับ มันเน้นมดดำสู้กับเราแบบบ้าคลั่ง และความเจ๋งของมดดำก็คือ เวลามันกัดเนี่ยนะครับ มันจะมีสถานะมึนสงสัยเกิดขึ้นว่าเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย แต่เราก็มีนี่แม่ทัพนะครับมดแม่ทัพเป็นตัดใบไม้แต่เหมือนว่าน่าจะไม่ไหววะเนี่ย เจอกัดแล้วสงสัยอย่างต่อเนื่องเลยว่ะโอ้โห เนี่ยครับคือรังศัตรูมันมีราในการสร้างมดดำมากกว่าเราครับซึ่งนั่นหมายความว่า เราจะเสียเปรียบเรื่องของคุณภาพ นี่ครับรังศัตรูมันมีราในการสร้างมดดำมากกว่าเราอ่ะมันเกิดได้เยอะกว่าไงแต่ก็ต้องสู้ครับเราใช้คุณภาพสู้จำนวน โอ้เสียงไข่ระเบิดอย่างต่อเนื่องนั่นแปลว่ามันเสียคนมากกว่าเราเอ้ยเสียมดมากกว่าเราเลยครับ โอเคตอนนี้อาหารขึ้นเป็น77แล้วสมรภูมิตรงกลางนี่กำลังเดือดเลยครับ ผมจะแข็งใจไว้ แข็งใจอีกหน่อยหนึ่งจะเอามดแม่ทัพตัวที่2มาเพิ่มมดแม่ทัพเราเนี่ยมันใช้อาหาร150ในการสร้าง ต้องแข็งใจไว้ อย่าได้ของดีก็ต้องแข็งใจครับ นิดเดียวนิดเดียว โอ้แต่มดแม่ทัพนี่อายุยืนมากนะ สมเป็นสายแท้งจริงๆว่ะอยู่โคตรยาว อาหารมา เร็วเข้าอาหารโอ้แม่ทัพตายครับเสียชีวิตในสมรภูมิแล้ว นายตายอย่างกล้าหาญเพื่อองค์พระจักรพรรดิเอ้ย <laughs> จักรพรรดิอะไรเพื่อองค์ราชินี หรือไม่ก็จักรพรรดินียังไงล่ะตัวที่2ครับ มาละ โอเคกลับมาที่ตรงกลางของสมรภูมิต่อยังคงดูเดือดดูดันนะครับโอ้โหมาเป็นเส้น คือตอนนี้ limit มดในการสร้างผมเหลือแค่19ไง และที่พร้อมสู้มีแค่12เองอะนะครับมันออกได้ไม่เกินนั้นน่ะถามว่ามันจะสามารถเพิ่ม limit มดได้ไหมมันเพิ่มได้ครับเหมือนต้องสร้างเรื่อยๆถึงจะสามารถเพิ่ม limit pop cap ได้อะ โอ้เดือดว่ะตรงนี้อาหาร92แล้วสร้างมดเพิ่ม2ตัวก่อนเน้นกันไฟไปก่อนครับ เรายังไงก็กัดแรงกัดเจ็บกว่ามันไง อย่างน้อยยื้อกลางได้ก็โอเคแล้วเพราะว่ากลางเนี่ยถ้าเรายึดได้ทรัพยากรก็เพิ่มพูใช่ไหมล่ะครับแม่ทัพตายและเราเสียพื้นที่กลางไปปะโถ ไม่นะ ต้องเร่งแล้วแม่ทัพมาเสริมทัพเว้ย เดี๋ยวถ้าปัญหาการกระจุกการออแบบนี้ต้องแก้โดยการใช้มดหัวค้อนมากระทุ้งสู้ เวลาสะทุ้งเนี่ยสตันหมู่ฮะ น่าจะแก้ได้อยู่แล้วมั้ง ต้องแก้ให้ได้นะ รออาหารสำหรับมดหัวค้อนนั้นใช้140ครับก็ต้องรอต่อไปและในที่สุดครับตอนนี้หัวค้อนเราก็ปรากฏกายแล้วได้มาแค่1ตัวครับเนื่องจากว่าอาหารมีน้อย <laughs> นี่ไงสตันโชว์ไป1ทีโอ้โห ศัตรูนี่ถึงก็ไปไม่เป็นเลยนะครับแต่ถ้าว่ามันสตันเกิดขึ้นแค่แป๊บเดียวไงแล้วก็ไม่ได้เป็นวงกว้างมากพอด้วยนะครับแต่ก็ยังดีอยู่มันได้สถานะกัดไวมันก็โอเคแล้วหลังจากสตันเนี่ยมันจะกัดไวขึ้นแต่ถ้าไม่ได้สตันมันจะกัดช้านิดนึงครับ โอ้แต่เราก็พอดันได้ศัตรูเริ่มเสียขวัญครับมันมาน้อยเห็นได้ชัดเลยแต่ก็มาทีๆมาต่อเนื่อง เรามีมดใส่แท้งถึง3ตัวครับในตอนนี้นะก็ใบไม้2และสตัน1หัวค้อน1อะนะฮะ นั่นแหละ เราน่าจะฝ่าไปถึงรังมันได้ครับถ้ามันไม่ได้ออกมาเยอะเกินแล้วก็นะจำนวนนี้ถือว่าโอเคอยู่เรามีแท้ง3ตัวนะ ไหวเลยครับแต่เริ่มเหลือน้อยแล้วต้องสร้างเพิ่มเอาเป็นหัวค้อนเพิ่มอีกสักหนึ่งกลายเป็นสตันคู่เลยทีนี้แต้มเหลือเอาไปสร้างคันไฟครับและต่อจากนี้เราจะไปลงที่บัตรชายแอนแล้วกันนะ ใช้สตันในการชนแล้วก็คันไฟในการสู้เอาบัตรชายแอนยิงเสริมจากข้างหลังคงจะ perfect น่าดูครับส่วนพวกมันเองก็ <laughs> ดำอย่างต่อเนื่องเลย โอเค ดันให้ได้ก็พอเลยครับอย่างน้อยยื้อกลางได้ก็โอเคแหละ และแล้วบัตรชายแอน3ตัวก็ได้ถือกำเนิดขึ้นจงฟักมาเป็นตัวแล้วออกไปสู้อย่างแนวหน้าซะเพื่อองค์ราชินีทางขวาฟักก่อนทางซ้าย1ตัว2ตัว3ตัวเย้วู้มาแล้วสามสหายสายหลอยบัตรชายแอนมาถึงแนวหน้าของสมรภูมิการต่อสู้เลยครับในตอนนี้ศัตรูนี่ออกมาเยอะขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยเนื่องจากว่าชุดเก่าเนี่ยมันตายเป็นหมู่คณะเยอะเกินไปไงมันก็เลย <laughs> แม่ทัพตายหมด2ตัว รู้สึกว่าเราน่าจะไม่ไหวนะฮะเนื่องจากสายแท้งก็ตายกันหมดแล้วสายแท้งมี3ตัวครับเป็นมดหัวโตหัวโตโขกไป1สตันไปเป็นหมู่เลยและตอนนี้ เสียสายสู้สายแท้งเหลือแค่สายลอย ไม่นะ แต่ถ้าว่าการสูญเสียก็ถูกชดเชยด้วยคันไฟครับมาเรื่อยๆอยู่ตอนนี้ แม้จะไม่ได้มาเป็นหมู่คณะเป็นก้อนแต่ก็มาเป็นเส้นต้องกลับบ้านไปแล้วก็ต้องสร้างบัตรชายแอนมาเพิ่มอาหารพอสร้างถึง ได้3ตัวครับคุณผู้ชมครับในตอนนี้เวลาได้ผ่านไปชั่วครู่แล้วนะสเกลสงครามก็เริ่มใหญ่ขึ้นมาระดับหนึ่งด้วยฝ่ายเราฝ่ายเขามีประชากรมดในการออกมาห้ามหันกันเนี่ยเพิ่มขึ้นมาระดับหนึ่งเช่นกันนะครับแต่ทว่าฝ่ายเราอ่ะยังน้อยกว่าเนี่ยฝ่ายเขามีมากกว่าเราไงฝ่ายเราก็จะประกอบไปด้วยคันไฟ30ตัวตัดใบไม้3ตัวและหัวค้อนเนี่ยมี5ตัวรวมถึงยิงสารพิษอีก10ตัวนะครับฝ่ายเขานี่ไม่ได้มีหอกอะไรเพิ่มเลยมีแค่มดดำเพียวๆนะ <laughs> ต้องใส่เป็นราชินีมดดำมาสู้เองเลยมั้งเนี่ยเราก็ยอมไม่ได้นะครับเรามีคุณภาพมันจำนวนต้องสร้างเพิ่มอีกครับเรา ข่าวร้ายครับตอนนี้ฝ่ายเราเจอสวนกลับมาหน้าบ้านแล้วเนี่ยฮะบุกเข้าไปถึงบ้านเขาไม่ได้ว่ะเจอดันกลับมานี่ยับเลยอ่ะมดตัดใบไม้ผมอะไรนี่ก็ดันต่อไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าฝ่ายเขาเยอะกว่าเราไงเลยถูกฆ่าตายอย่างทารุณนี่ไงล่ะ <laughs> ต่อหน้าต่อตาเลยคือตอนแรกอ่ะเหมือนว่าเราจะเหนือกว่าใช่ไหมแต่ไปไปมาๆนะครับการเดินทัพเรานั้นน่ะมันมีจังหวะขาดช่วงขาดตอนไงแล้วฝ่ายเขามันโอ้โหมากันแบบมหาศาลนะเลยขย่ำเราซะแบบไม่เหลือหลอเลยแล้วพอเวลาเราขาดตอนเนี่ยมันก็ทิ้งช่วงห่างเกินไปศัตรูก็เลยดันมาถึงหน้าบ้านเราได้ไง เราเดินทัพเป็นเส้นน่ะไม่เดินเป็นโขลงเป็นฝูงเหมือนพวกมันนะฮะก็เลยเสียเปรียบ แต่ตอนนี้ผมมีแผนการอย่างหนึ่งคุณผู้ชมนั่นก็คือการให้ตัดใบไม้ซื้อเวลาให้หน่อยนะครับเพื่อที่จะเอาเวลาเหล่านั้นเนี่ยไปสะสมอาหารแล้วก็ไปสร้างกองทัพมดเพิ่มนั่นเองแต่ก็ไม่รู้ว่าจะซื้อได้นานแค่ไหนนะครับเนี่ย เพราะฝั่งมันเองก็ดุดันเหลือเกินโอ้โห ดูดิครับ ผมพยายามจะดันขึ้นเนินไปนะแต่ก็ทำไม่ได้เพราะเนินด้านบนเนี่ยจะมีโบนัสของอาหารยังไงล่ะ แต่ไม่ไหวจริงๆครับอันนี้พวกตกหล่นมานะมันเจอหัวโตเรากระทุ้งกระแตกไปครับ ดูมัน มาเป็นเซโอตายอย่างทารุณอีกแล้วหนึ่งตัวไหมนะหมดแม่ทัพผมฮะนี่มันเหมือนสงครามไอ้เนี่ย สปาร์ตา versus เปอร์เซียในช่องแคบเทอร์โมพิลีอ่ะ <laughs> อย่างนี้เลย <laughs> อารมณ์มันได้มากนะทางแคบๆแบบนี้ เอาใจช่วยครับซื้อเวลาไปก่อนข้างหลังพยายามจะดอดแต่ก็ดอดไม่สำเร็จนะ เจอเราฆ่าตายหมดครับข้างหน้า ไปไม่ได้ เอาล่ะเพื่อองค์จักรพรรดินีสู้ต่อไปทหารอย่าได้ยอมแพ้ สู้มัน กลับมาที่บ้านศัตรูครับตอนนี้ไข่มันระเบิดไม่ต่างจากไข่ของเราเลยแล้วมากันมืดฟ้ามัวดินสงครามแห่งยุคมืดมดดำได้เริ่มต้นขึ้นแล้วเว้ยเพื่ออาณาจักรและราชินีสู่สมรภูมิจ้า ฆ่ามัน ในที่สุดครับเราก็มาเผชิญหน้ากับราชินีของมดดำแล้ววางไข่ไม่ทันครับเนื่องจากเวลาไม่เหลือหลอให้วางแล้ว <laughs> เย้วู้ และแล้วสงครามนี้ก็จบลงด้วยชัยชนะของฝ่ายเรามดแดงนี่ไง ไข่ระเบิดเลยครับแต่เหมือนก็ มันทำอะไรไม่ได้แล้วนะราชินีแกตายไปแล้วแกกลายเป็นมดเล่ร่อนในดินแดนนี้แล้วยังไงล่ะ <laughs> โอเคเดี๋ยวก็ต้องดูว่าเราเล่นไปกี่นาทีนะผมเดาว่าน่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงแน่ๆไม่รู้ว่าตัดต่อแล้วเนี่ยมันจะเหลือกี่นาทีนะครับ ก็ต้องดูก่อนว่ามันใช้เวลาไปทั้งหมดเท่าไหร่36 นาทีโอ้โหนี่เราเล่นนานขนาดนี้เลยวะเนี่ย <laughs> ครับเมนูดีกว่าพวกเรา เอาล่ะคุณผู้ชมครับก็เป็นประมาณนี้ก่อนละกันครับสำหรับ Empire of the ใต้ดินกับโหมด Tug of War 2 ในวันนี้เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยก็จะไปต่อกันที่ใน Extra Level สำหรับด่าน Occupation 2 ซึ่งเป็นด่านอัปเดตอันสุดท้ายของเราแล้วนะครับต่อจากนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะฮะส่วนด่านหน้าจะเป็นยังไงนั้นก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับแต่ในวันนี้คราวนี้กับสงครามครั้งนี้ ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ถ้าชอบในเกมมดกับสงครามในวันนี้เนี่ย ฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นพลังใจให้ผมหน่อยนะฮะ ก็ลาไปก่อน บ๊ายบาย ไปแล้วครับผม ขอบคุณมากที่แวะมาดูนะฮะ